เทคนิคการทำข้อที่ 1 เลย ให้เราดูว่าคำนามที่หลังเส้นตรงนี้ค่ะนะคะ เจอช่องว่างอ่านต่ออีกนิดเนี่ยคำนามคำนี้มันเป็นเอกพจน์หรือเปล่านะคะนะมันเป็นเอกพจน์หรือเปล่า แล้ววิธีข้อที่ 2 ก็คือดูว่ามันเจาะจงหรือเปล่า เหมือนเดิม เอกพจน์หรือเปล่า แล้วก็เจาะจงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเริ่มพร้อมกันนะคะอ่ะเพราะนั้นข้อ1อ่ะเราเจอคำว่า cup cup เติม s ไหมตอบครูเบิร์ตก่อน cup ในที่นี้ไม่ได้เติม s นะ cup of tea ใช่ปะแสดงว่าเป็นเอกพจน์ไหมคะคำว่า cup เป็นหรือไม่เป็น เป็นครับก็จะเป็นคำนามเอกพจน์ถูกต้องปะถ้าเป็นคำนามเอกพจน์มีอยู่ 2 ตัวที่เราท่องกันไปก็คือ another นะคะ แล้วก็ the other นั่นเองนะ เราดูเนาะถ้ามี another กับ the other เราจะเก็บไว้นะคะ b boy ตัดทิ้งนะคะ d dog ตัดทิ้ง เหลือ A กับ C cat ทุกคนตอบ A หรือ C cat D แน่นอนนะคะคำตอบต้องเป็นข้อ A ค่ะนะคะ เพราะว่า the other ที่เราท่องกันตรงนี้เขาไม่ได้เติม s